สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอุปกรณ์การวาดรูป ให้ฟังกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ที่เห็นนี่ดินสอ 2B ครับผมดินสอ 2B นี่ ส่วนใหญ่จะเอามาใช้เกี่ยวกับ ร่างภาพนะครับ ร่างภาพ ก็เริ่มต้นเพราะว่ามันมีคุณสมบัติ ไส้มันจะอ่อนฮะ มันจะลบง่ายครับผม อ้าวคราวนี้มาถึงดินสอกดบ้างครับดินสอเล่มนี้ ถนัดใช้มากผมจะชอบใช้เล่มนี้ซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าดินสอกดมัน แต่ผมใช้ไส้ 4B ครับผมไส้ 4B มันจะ คุณสมบัติมันจะมีทั้งถ้าเราเบามือหน่อยมันก็จะอ่อนให้เราได้ครับเส้นมันจะไม่เข้มมากแต่ถ้าเราเน้น หนักมือลงไปมันก็ มีความเข้มให้เราได้เหมือนกันครับผม เส้น ความเข้มความคม แล้วที่ชอบใช้ก็เพราะว่า มันไม่ต้องเหลาบ่อย <laughs> มันไม่ต้องเหลาบ่อยฮะ มาถึงก็เขียนขีด เปลี่ยนไส้สะดวกดีครับผมที่ผมชอบใช้ดินสอกดครับเพราะว่าอย่างนี้อีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันฮะ ดินสอกด ใช้ได้ดีครับถ้าใคร ไม่อยากจะ เปลี่ยนเดี๋ยวก็ดินสออันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวก็ วุ่นวายก็เอาใช้ดินสอกดนี่แหละครับมัน สะดวกดีเนาะ ครับผม ก็เอาตาม ที่ว่า ให้เราวาดได้คล่องมือสะดวก มือนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของดินสอกดว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างมีใช้ยังไงนะไหนก็ เอามาบอกมากล่าวกันนะครับ โอเคทีนี้ก็มาถึง พระเอกของการวาด drawing ดินสอ EE นะครับ ดินสอ EE นี่เป็น หลักในการวาด รูป drawing ขาวดำครับผม เพราะว่าเขาจะมีความเข้มของ ไส้ดินสอ ความ เข้มความคมชัดความลึกความมีมิติต่างๆศิลปินก็จะใช้ดินสอ EE เป็นหลักในการแรงเงา ให้ความเข้ม ความสว่างของรูป ที่เราเขียนมา รูปที่เราจะวาดนะฮะ มันขาดไม่ได้ อันนี้มันสำคัญที่สุดนะครับ อย่างอื่นไม่ดินสออันอื่นไม่มีไม่เป็นไรครับผม แต่ดินสอ EE นี่จำเป็นที่จะต้องมีฮะ อ้าว อันนี้ เอ๊ะ บางคนสงสัยเอาไอ้ที่ปั่นหูมาทำอะไร ผมจะใช้ที่ปั่นหู เยอะเหมือนกันครับผม บ่อยครั้ง ชอบใช้ด้วยครับ หลังจากที่เราเอา ดินสอลงแสงเงาคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับ ถ้ามันจะเป็นรอยเส้น <coughs> เส้นดินสอหยาบๆอยู่เป็นรอยเส้นบางคนก็ชอบ ผมก็ชอบ แต่ว่าถ้าเราวาดรูปผู้หญิงเราก็อยากให้ดูแบบนุ่มนวลเราก็จะใช้ ผมก็จะใช้ คอตตอนบัด สำลี มาใช้ ลงแสงเงาครับผมเรามา ลงซ้ำตรงที่เราลงไส้ดินสอเอาไว้ มันก็จะดูนุ่มๆ นุ่มดีอะฮะ ดูแล้วมันก็จะซอฟต์ ดูกลมกลืนกันฮะ จะทำให้ภาพดู สวยดูนุ่มขึ้นครับผมสำหรับการวาดผู้หญิง ครับ คราวนี้มาถึงการเริ่ม วาดเส้นผม เส้นผมผมก็จะเอาดินสอกดไส้ 4B ขีด ร่าง รูปทรง ผมที่เราต้องการลงไปก่อนฮะ ดินสอขีดคร่าวๆลงไป เสร็จ เราก็ ร่างไว้จน ว่าเอ๊ะจะเอาทรงผมทรงอะไรเราก็ วาดลงไปเขียนลงไปด้วย ดินสอ บางคนก็อาจจะใช้ 2B ครับผมบางคนก็ใช้ EE เลยแต่ผมก็ใช้ ดินสอกด เพราะว่ามันไม่ต้องเหลาบ่อย <laughs> ครับและทีนี้ผมก็จะใช้ดินสอ EE ลงไปเป็นใช้เป็นความเข้มของเงาครับผมให้ความทึบของเส้นผม เอาที่เห็นนี้ก็เป็นพู่กันจีนครับผมพู่กันจีนนี่บางทีอาจจะต้องอธิบายกันยาว เราก็ไปซื้อมาตามร้านเครื่องเขียนแล้วมันต้องมาแต่งปลายเองด้วยนะครับ พู่กันจีน พู่กันจีนเราแต่ง ให้ปลายมันได้ที่ การแต่งปลายพู่กันจีนเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ใช้พู่กันจีนเน้นตรงที่ ตะกี้เราเอาดินสอ EE ลงความเข้มลงไปแล้วใช่ไหมครับคราวนี้มันก็ยังไม่เข้มพอเพราะว่า กระดาษมันมีเม็ดมันมีรอยเม็ดกระดาษอยู่ มันทำให้มัน ความดำของถ่านดินสอมันจะลงไปไม่ถึง ก็ถ้าเราใช้ พู่กันจีนแต่งปลายเน้นลงไปครับ ความดำมันก็จะลงไปถึงตรงเม็ดกระดาษ มันก็จะทำให้เข้มชัดคมชัด ความลึกความมีมิติของมันก็จะดูแล้ว สมจริงสมจังมากขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นกว่าที่เราไม่ได้ใช้ พู่กันจีนเน้นนะฮะ อันนี้ก็ การทำเส้นผมอาจจะไม่อธิบายไม่ละเอียดนัก แล้วก็ไม่ได้ตรงกับภาพที่เห็นในวิดีโอ แต่ว่า พู่กันจีนนี้ถ้ามีคนมีน้องๆลูกๆหลานๆสนใจ สอบถามกันมาเยอะๆเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะมันยาวมันมีการต้องแต่งปลายบ้างอะไรบ้างนะฮะ ว่าต้องทำยังไงวิธีการแต่งปลายพู่กันทำแบบไหน อาจจะต้องแยกออกมาสักคลิปหนึ่งสั้นๆ วันนี้ก็ มา รีวิวสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับ